เอาผ่านมาเจอวัยรุ่นตีกันพอดีเลยค่ะทุกคน เอา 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 ตีกันข้างถนนเลย เอา ตาย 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 จักใครเป็นใคร ลูกเต้าเหล่าใครล่ะนี่ มาดูเอาเด้อ มาดูเอาเด้อนี่ บอกแล้ว บอกแล้วว่าเวลากินกันก็อย่ากินกันเยอะ พอมันเมาแล้วมันจำหน้ากันไม่ได้นะ เห็นไหม เออ เอา เอา ไอ้นั่นหนีไปแล้วหนึ่ง เอา เอา เหลือคราวนี้ เอา สองรุมหนึ่งเลยคราวนี้ เอา เอา สองรุมหนึ่ง เอา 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 ใครก็ได้ช่วยเรียกตำรวจให้หน่อยค่ะ เรียกตำรวจให้หน่อย โอ้ ตีกันข้างถนนเลย วัยรุ่นทุกวันนี้มันเป็นยังไงกันเนี่ย เฮ้ย มันไม่ได้ มัน ตีกัน มันไม่ได้แอบตีกันเลย มันตีกันเล่นตีกันข้างถนนเลยนะเนี่ย เออ ไอ้นี่ เอา เอา บินหนีไปแล้ว กลับมาช่วยเพื่อน เอา กลับมาช่วยเพื่อน มึงก็ลงไปช่วยเพื่อนสิ มึงจะมายืนช่วยเพื่อนข้างบนได้ยังไงเนี่ย เออ เนาะ ลงไปนะ ช่วยเพื่อนนะ มึงจะไปยืนด่ามันข้างบนทำไม ลงไปช่วยเพื่อน ไอ้ตัวที่นอนหงายนะ เพื่อนมึงตายไปแล้วมั้งน่ะ เอา เอา ลงไป ลงไป ลงไปช่วยเพื่อน เออ เอา เอา ช่วยเพื่อนก่อน เอา มันลงไปช่วยเพื่อนหรือมันยังไง มันไปเหยียบเขาทุกคนเลยคราวนี้ เอา เอา ลูกเต้าเหล่าใครมาดูเอาเด้อ นี่ เอา มายังไงนี่ เอา มั่วเลยคราวนี้ เอา มาลุงตุงนังเลยคราวนี้ เอา โอ้ จะเข้าไปช่วยก็กลัวลูกหลงค่ะทุกคน จะเข้าไปช่วยก็กลัวลูกหลงค่ะ ทำยังไงล่ะคราวนี้ เรียกตำรวจเด้อ เรียกตำรวจ เรียกตำรวจ เออ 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 เอา เอา ไอ้ตัวนอนหงายน่ะ เอา เอา รอดไหมน่ะไอ้นั่น เออ น็อกไปแล้วมั้งหนึ่งน่ะ เอา เออ หนีไป เออ แยกย้ายกันไป เอา ไอ้นี่ เหยียบอกเลย เอา ยังไง ยังไง เขายอมแล้ว เขานอนหงายแล้วมึงจะรุมอะไรจัง เออ เอา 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 ทั้งตีทั้งด่า เอา เออ เออ อะไรเนี่ย ยังไง วัยรุ่นพวกนี้นี่ เอ๊ะ ยังไงเนี่ย ทำไมไม่ให้อภัยซึ่ง เอา ไอ้ตัวที่หนีไปกลับมาช่วยเพื่อนอีก คราวนี้ เอา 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 มั่วเลยคราวนี้ เอา มาลุงตุงนังเลย ตะลุมบอน ตะลุมบอน ทั้งตีทั้งด่ากัน เอา ตาย ไม่มีใครยอมใครเลยค่ะทุกคนเอ้ย ทำยังไงล่ะบัดทีนี้ ทำยังไง เออ ไม่เลิกแล้วต่อกัน ไม่ให้อภัยกัน ยังไง ยังไงเนี่ย เอา เอา ทั้งตีทั้งด่า เอา เหนื่อยไหมนะ เหนื่อยไหมล่ะ เหนื่อยไหมล่ะ ตีกันแล้ว เออ เหนื่อย เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม ยังไม่จบ ยังไม่จบอีก ยังไม่จบ ยังเคลียร์กันไม่ได้อีก ยังอีก เออ ต่างคนต่างหนีไป เอา ขนกระจุยกระจายเลย เอา เออ ก็แค่นั้นแหละ เอา <laughs> เออ ตาย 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 ไม่จบไม่สิ้น เอาไม่ เออ ก็แค่นั้นแหละ ต่างคนต่างหนีไปซะก็แล้ว เออ อยู่ใครอยู่มัน เออ ไม่ชอบไม่ถูกใจกันก็อยู่ใครอยู่มันแค่นั้นเองเนาะ